ไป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 สนุกกันเลยดีไหมจุดประสงค์เราชัดเจนไม่สนุกก็คงไม่ไหวลืมเรื่องเก่าที่ค้างคาเก็บสัมภาระไปไกลๆออกมาหนโยที่ไปนอนกลิ้งเชียงใหม่ยังสนุกเป็นมาตรฐานเราสายอีสานมิตรภาพสเต็ปรำสิงดินกันให้เต็มคราบปีใหม่คราวนี้คงไม่มีปานีปานอมสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
อ้าว สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับ KeAn GameMer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ไอคอนลำโพงหายนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ คนก็อาจจะหายแล้วทำไงดีนะ ทำก็ไม่ได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนกันนะครับ อ่ะ มาเข้ามาที่คอมนะครับ นี่ครับ เลือกตรงที่เป็นรูปโลกนะครับ อ่ะ รอสักครู่นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม แล้วแต่คอมคนนั้นนะ อ่ะ ในเพื่อมาแล้วนะครับ ให้คุณกดไปที่ข้างล่างนะครับ Inverted อะไรนี่อย่าง แล้วก็กดเข้าอันนี้นะครับ รูปน็อตนะครับ เข้าแรกนะครับ แล้วก็รอสักครู่อีกแล้วนะ <laughs> พอรอคุณก็หาคำว่า S S D P นะครับ S S D P S S D P S S D P นี่นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับผม อ่า ในเมื่อคุณเข้ามาแล้วนะครับ คุณก็กดไปที่นี่นะครับ ตรง เอ่อ อะไรเนี่ย เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน เออ อ่านไม่ออกนะครับ เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ถ้าสมมติใครแบบไม่ขึ้นนะ ไอคอนตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ อ่า ประมาณนั้น หรือ หรือ หรือตรงนี้ เออ จำไม่ได้ละ อ่ะ มันก็ เราก็ต้องกดตรงนี้เข้าไป แล้วก็กดนี่นะครับ แล้วก็โอเค โอเค นะครับผม แล้วก็ออกไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เอ้ย ยังไม่เสร็จดิ ต้อง แล้วก็ restart คอมหนึ่งครั้งนะครับ หรือไม่ก็ reset นะครับ เครื่องใครมี reset กด reset ไปเลยนะฮะ ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ขอสวัสดีสวีดัสนะครับผม